อะไรวะอะไรแค่ของตกเองมึงบอกเสือกุกิบับอย่าเป็นปัญหาหรอวไม่อย่าเป็นปัญหาหรอกนะตอนนี้มึงมีปัญหาแล้วชิบหายแล้วมีเรื่องแล้วไปหาคนมาหาขอโทษนะรู้จักเปล่ามาแล้วไหมฮะมาแล้วสถึงเปินนะใจเย็นแค่นี่มึงเลยอยากจะเถียงอีกมันไม่ไหวแล้วตกจัจแล้วตกจัจแล้วไม่ไหวแล้วมาเอามึงมาอย่าหาผมไม่เตือนนะมึงจะรับไหวแล้วมึงเชื่ออะไรเอ่ยชื่อมาชี สัตชิวันนี้วันตังเจ้าแน่จริงกูเข้ามาไปเลยกระจูฉันเลิกได้มันเล่นเที่ยอะไรกันวะปิกาปิกาเฮ้ยตัวแค่ไรเนี่ยกูก็มีมึงมาลูกพ่อกากามาละจ้าเฮ้ยน่แล้วาสตชิตแห่งเมืองมาซาละไปเลยกระจู๋ฉันทำอะไรวะนี่ก็อ้ยจุกโอ้อย อย่าไปยอมมนลูกพ่อต่อมาเลยลูกต้อมาโอเคครับพ่อไม่นะพิ่หิวพยายามเข้าไม่นะจะไม่ยอมนะแบบนี้สิวะจะหยิบสามชั